ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับมื้อนี้ก็เตตามมาหาตามมาหามาหาพ่อมากเช่นเคยนะครับเนาะหลังจากงวดที่แล้วพ่อไสวได้มาทำคลิปลงคลิปไป คือเลขของพ่อมากกับเข่าสามตัวครับ FC ครับเอาเข่าสองตัวครับคณะเอาหัวขึ้นกับซีเมนสามนะครับเนาะอันนี้ครับเออเลขพ่อมากงวดที่แล้วที่พ่อไสวได้มาติดตามนะครับเนาะเพิ่นฝันว่างัว มีคนเอางัวให้เพิ่นสองคู่ไม้เพิ่นล่างเพิ่นหยังแล้วก็มือหลังมาเพิ่นมาฝันเห็นควายอีกนะครับเนาะแต่เพิ่นเลยว่าเพิ่นตีเป็นเจ็ดหาสี่กับเจ็ดหกหาครับ FC คันเอาหัวขึ้นก็เป็นเทิงบนเทิงล่างเนาะครับเนาะอันนี้แต่ว่าบ่ได้เอาหัวขึ้นนี่เพิ่นนะครับเนาะก็แล้วบ่ตัดได้ตัดสองตัวไว้นะครับเด้อแต่พ่อไสวก็ได้บอก FC ไว้อยู่นะครับเนาะว่าให้ไปตัดเลนสองตัวอีกนะครับเนาะตัดเลนสองตัวให้อันนี้คืออ่า พ่อไสวได้บอกไว้อยู่นะครับเนาะ FC ครับอ่าก็หลักฐานว่าการที่เพิ่นอ่าได้อ่า
ย่างไปย่างมาได้บ่
ได้อันบอกไว้อีดีนะครับเนาะ FC อ่าขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ เพื่อสีบ่พลาดข่าวสารในใหม่จากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ FC ครับไปตามเข้าไปหาพ่อมากครับ FC ครับ
จั่งใดดอกคุณ
ย่างบ่แข็ง
ครับ
อ่ะบาดนี้เข้าไปหาพ่อมากนำกันครับ FC ไปคุยกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
กินแล้วครับ
อืม
ห่อนแห้ง FC เอ้ย
ผียังมาหาอยู่ไหมครับพ่อเดี๋ยวนี้
ถึงหน้าห่อน นะ
ผียังมาหาอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
อันอยากฟังความฝันของพ่อตอนงวดที่แล้วฝันว่าจังไหนก่อนพ่อ
อ้าวก็
คือคือเขาคือตีได้แม่นแทนดอก
จักแหล้วแล้วแต่วาสนาล่ะครับ
เออ อืมครับผม
พ่ออยู่ผู้เดียว
ครับ
พ่อฝันจังไดก่อนงวดที่แล้ว
ฝันว่าเขาเอางัวมาให้เบิ่งหยัง
อืม
นี่ล่ะครับ
ครับ อืม
เขาเอางัวมาให้
ครับ
อืม
เอามาจักโตพ่อ
เอามา สองตัวล่ะ แต่มันบ่เห็นตัวหนึ่ง
อืม บัดนี้ อัน มื้อหลังมาฝันว่าเขาเอาควายมาให้อีก
ครับ งัว ควายนี่ก็บ่แน่ใจดอกแต่ก็อยากเห็นอยู่ครับ
อืม ครับ อืม อันแล้วบัดนี้จั่งใดพ่อคือตีเป็น765ผมก็
จักแหล้วผมก
ผมก็งงคือกันอยู่
็
อ๋ออัน
นะว่า
ว่าเล่นไปซั้นล่ะ
อัน
อืม
อันนี้อันนี้ของงวดของงวดที่ผ่าน
ครับ
งวดที่ผ่านมาอันนี้
มาป่ะครับ ไหนพ่อพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อ
อืม
ครับผมที่ตีตีโอ
อืม อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ
้
FC ครับ
โอ้ที่พ่อตีไว้ใช่ไหมฮะ
เออที่พ่อตีไว้ อืม
อืม
บ้านเลขที่หันสองเก้าสามพ่อไสวก็เขียนไว้ซื้อกับทับสิบแปดนะครับแต่ว่าเลขของพ่อมากคนฝันหันคือเจ็ดห้าสี่กับเจ็ดหกห้าเพิ่นฝันตัวนั้นเพิ่นตีออกมาสั่นเนาะครับเนาะตีตามความฝันของเพิ่น
อันนี้งวดที่แล้ว
ครับผม
อื อ่าก็หลักฐานที่เพิ่นได้นะครับแตะเข้าสองตัวของเพิ่นคือ57ครับ FC ครับ โอ้ FC ว่าซื้อของเขามากอยู่แต่บ่ได้กลับว่าซั่นว่า
อืม บ่ได้กลับว่าซั้น
เออบ่ได้กลับซื้อ75ว่าซั่น
อืม
อัน
เดี๋ยวนี้อั่น
อืม
หมู่ผีมาเล่นนำบ่พ่อ
เขาก็บ่ค่อยมาดอกครับ
อืม
อืม
เพราะว่าผมบ่อยากให้เขามา
อ
อ๋อ คือ
อืยาก
ม
บ่อยากให้เพิ่นมา
ครับ อยากผมอยู่ อยู่ผู้เดียวผม
อืม
แนวผมก็อยู่ผู้เดียวเนาะ ผมก็บ่อยากให้ผู้ใดมาใกล้ผมเนาะ
โอ
อื้ ม พ่อก็ย้านคือกัน
ครับ
อืม
คันเพิ่นมาเพิ่นสิมาลักษณะใดคะ
โอ๊ย มันมาหลายอย่าง
อืมเป็นโตเลยบ่พ่อ
อืม
ฮะ
มาให้เห็นเป็นโตบ่
บ่ล่ะ มา เขาก็มาตามภาษาของเขานั่นล่ะ
อืม อืม
อืม
บ่ได้มายืน อั่น เอิ้นบอกอยู่หัวคันไดอีกตั่ว
บ่
อืม
โอ้ เพิ่นร้องใส่บ่พ่อ
ครับ
เพิ่นร้องแบบใด
มันก็มาว่า ตัวนั้นตัวนี้เด้อ เขาก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะครับ
อื ม อืม
มาร้องบอกเลขเนี่ย
ครับ
อืม อ้าว ลืมตัวล่ะ เอ้า อันนี้ เป็นสินน้ำใจไว้ให้พ่อซื้อแนวอยู่แนวกินเด้อพ่อเด้อ
โอ๊ย
อา
จักเอามาหยัง
อาๆครับ โอ้ย อาอันนี้ตั้งใจไว้ให้แล้วครับ ตั้งใจแต่ที่แรกแล้วอ่าอย่าอย่าให้อย่าให้อย่าให้
เอ้เนาะ
อย่าให้เสียน้ำใจ
บ่ให้มีน้ำอกน้ำใจดอก
เออ
แล้วแต่สิสงสารเนาะ
ครับ ครับผมอืม
ครับ พ่อก็อยู่คนเดียวเนี่ยนะครับพ่อ
ครับ
อืม
อืม
กินข้าวแล้วบ่พ่อ กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วครับ
กินกับหยัง
โอ๊ย เขา ผัดเผ็ดปลาดุกมามันบ่แซ่บแนว
อืม ครับผม ครับ
อย่างที่ผมบ่มักว่าเถาะไป
อืม
อืม
เออ ครับผม เพิ่นเพิ่นบ่มักผัดเผ็ดปลาดุกเพิ่นมักเพิ่นมักต้มปลา
เออ
อืม ต้มส้มร้อนๆสดเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เฮ็ดกับข้าวกินเองบ่พ่อ
ครับ หุงข้าว
อืม
อืม
ที่ข้าวเหนียวผมกินบ่เป็นซ้ำ กินข้าวจ้าว
โอ้ ปาดนี้ครับ กินข้าวเหนียวบ่ได้ มันบ่มีหยังหรอกครับ คือเพิ่นเฮ็ดกินยากเนาะครับข้าวเหนียวเพิ่นหุงกิน
ครับ
ผู้ใดเอาข้าวเอาน้ำมาส่งล่ะพ่อ
เองครับ
ก็ข้าว ไอ้ นี่ล่ะครับ ข้าวพวก
อืม อ่า มีคนเอามาให้เนาะพ่อเนาะอืม
ครับ
ครับ อืมๆมีคนเอามาให้เพิ่นก็ได้มีคนยื่นมือเข้ามาครับ คือจั่ง เอ่อ อ่า ทางช่องทางแอดมินนี่แหละครับ อืม ต่างๆ มาผู้ก็ได้ยื่นให้เพิ่น5บาท10 บาทนะครับ
อืม
เป็นกำลังใจ
พ่อเฮ็ดอาชีพหยังค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
บ่มีอาชีพหยัง
อื
อยู่ไปเรื่อยเรื่อย
ม อยู่เรื่อยเรื่อยเฒ่าแล้วเนาะ จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะ
ครับ
ครับ
มันก็ เดี๋ยวนี้ อายุมันก็แปดสิบ
จักปี
อืม
หกแล้ว
อืม แปดสิบหกล่ะ
โอ้แปดสิบหก
แปดสิบหก
ครับผม FC ครับเพิ่นน่ะแปดสิบหกปีเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะครับเนาะ
อืม
อ่าก็มีตั้งแต่อ่า
อยู่ไปเรื่อยเรื่อย
ครับ อืมเป็นอยู่ไปอ่าก็
อยู่ไปเรื่อยๆบ่มีผู้ดูแล
อืม
ครับ
อืมขาดคนดูแลขาดคนเบิ่ง
ค่ะ
นะครับเนาะอืมก็มีทั้งช่องเฮาแต่ละช่องที่เขามานี่แหละครับได้ยื่นเล็กๆน้อยๆให้นะครับเนาะ
ครับ
อืมนางยงสีตลอดนะครับ
อืม
นางจงโป้งถาผู้นั้นผู้นี้มาหลังจากไผสิมาหา
อยู่ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะ
โอ้นี่บ่
เออครับอืม
อั่นบ้านพ่ออยู่
ครับอืม
ครับ
เป็นจั่งใดล่ะพ่อยุงบ่หลายบ่กลางคืนมา
ก็ บ่มีปานใดดอก อือ
อืม
อืม
มุ้งก็บ่ดีปานใดก็
โอ
อยู่ไปตาม
้มุ้งพ่อก็ขาดติ
บ่ขาดปานใดดอกครับ
โอ้บ่ขาดปานใดคำว่าบ่ขาดปานใดนี่ <laughs> จนสิจนสิแมวน้อยเข้าได้พุ่นล่ะครับ
ผมบ่ทันได้ซักอะนะ
โอ้ครับอืม
บ่ทันได้มีเวลาซักนำ
โอ้ครับบ่มีผู้เฮ็ดให้นะครับถ้าสิเฮ็ดเองก็ลำบากคือว่านั่นล่ะผู้เฒ่าเรานะครับเนาะอืม เป็นอ่า
อั่น
อันใดล่ะพ่อที่บอกเลขบ่ตัวใดพ่อฝันยัง
บ่ได้ฝันครับ
โอ้ยังบ่ทันฝันติ
ครับ แต่
อืมอืม
เงียบเงียบอยู่เขาก็
อืม
มาไกลอยู่ดอก
อืม
อืม มาไกล มาไกลนี่ มาแต่ไสค่ะ
จักแหล้ว เขาก็มาจั่งซั้นล่ะ
โอ
ก็เห็นกันคุยกันไปจั่งซั้นแหล้
้ โอ
วตา
ผู้หญิง
้
ม
ผู้ชายค่ะมา
แต่ความจริงมันก็มาเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรนี่ล่ะครับ
อืม เป็นผู้หญิงแหน่ผู้ชายแหน่เขามาเยี่ยมยามอยู่เรื่อยยามคืนที่พ่อเขามา
ครับ อือ
โอ้ครับ อืม
ที่แรกผมก็บ่คิดว่าเขาสิมารบกวนผม ผมดอก
อืม อืม
ผมมา จนคนเอาผมไปโรงบาล ไปโรงบาลบัด
อืม
เขา ทางโรงบาลเขาจนบ่รับ เขาบอกว่า
อืม
รักษาบ่เป็นดอกเขาว่าจั่งซี้
อื ม
อืม อืม
คือพ่อจะเห็นสิ่งลี้ลับ
ครับ
อืมครับ
เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
จน
เดี๋ยวนี้ก็มาให้เห็นคือเก่า
ครับ
เพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่บ่ค่ะ
บ่ บ่ทันได้ว่าจั่งใดดอกมัน
เพิ่นบ่บอกว่า
อืม
ใหม่ใหม่อยู่
หยัง
โอ้ใหม่ๆอยู่ อืม
โอ้ ต้องรอใกล้ๆมื้อจั่งสิฝัน
อืม
ครับ
ฝันหรือเห็นค่ะพ่อ
โอ๊ย จักสิฝันก็บ่แม่นดอก สิหยังก็เห็นโลดนะ
โอ
โอ
เห็นโลด
้
้ เห็นเลย
อืม เห็นเลย
บ่แม่นฝันตัวนี้อืม
บ่แม่นฝัน อืม เขาสิมาปรากฏตัวมาบอกเอาจะๆเลยครับ FC ครับ
อืม
แล้วก็
อั่น ขอเบิ่งงวดที่แล้วแหน่พ่อ ง งวดก่อนเบิกทรัพย์บ่ได้มาเฮ็ด
อืม
โอ้นี่บ่ค่ะ
อืม นะ
เลขชอบเจ็ดห้าสี่เจ็ดหกห้านี่บ่งวดที่แล้ว
อืมแม่นน่ะเลขชอบเลขฝันเพิ่นอืม
อืมคันตัดเลนกับเขาเนาะพอไปเนาะ
อืม เข้าอืม
ค่ะมา
ก็บอกให้ FC ตัดเล่นอยู่
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วอันเบิกทราบโอปอหน้าขี้ก็บ่ได้มา
อืม อืม ติดธุระอืมก็เลยบ่ได้
ค่ะ ติดธุระ
ไปอุบล
มาอืม
ก็เลยบ่ได้มาเนาะค่ะ
อาครับ อืม
ก็ถือว่าเลขพ่อเขางวดนี้ก็มาตามให้ FC ค่ะ
อืม แม่น
เป็นแนวทางค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะ เขามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ พ่อกับมากก็อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อยู่กินก็ลำบากอายุหลายแล้ว อายุจักปีก็พ่อ
ผมก็ว่าผมได้ 86 ปีนี่ล่ะ มันก็ละ
อืม
ถึงรอบ
อืม
อืม
เนี่ยนะ รอบวันปีขานเนี่ย
โอ้ โอ้ ถึงรอบปีพอดี
อื
ครับ
ครับ อืม
มโอ้แปดสิบหกกำลังเพึ่งฮอดบ่
8
ครับ
อืม
โอ้ยระวังอายุพ่อมากเด้อค่ะ
แม่น แม่นอีหลี
เพิ่งครบรอบแปดสิบหกปีวังไว้ๆนี่ล่ะ
เออ อืม เต็ม เต็มพอดีว่าซั่นพ่อมากว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
อา86อืม เอ้า ก็ได้โชคไปนะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนครับ FC ครับอืม
อืม
อ่าค่อยสิมาติดตามพ่อมากอีกในช่วง
ค่ะอยู่ผู้เดียวนี่คือสภาพ
อ่าใกล้ๆมื้อครับ
ความเป็นอยู่
ครับอืมอันนี้สภาพบ้านที่ความเป็นอยู่
อืม อยู่ผู้เดียว
บ่กล้าย่างขึ้นไปครับ
ย้านหักเนาะ
ย้านหักครับ FC อืม
ปวกกินเบิดล่ะ ค่ะเพิ่นก็อยู่
อืม
ฝนหัวบ่ค่ะพ่อ
บ่ ก็ม่วนแหน่อยู่นั่นล่ะครับ
อืม
อ๋อเพราะว่า
แต่มันบ่ทันตกดอก
อืม ครับผมอืม
เห็นหลังคาสอดแล้วนะ
อืม
ครับ
หลังคาบ้านก็รั่ว
เออจุ อืม
เป็นรูสะวอสะแวอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่ผู้เพิ่นตายไปนั่นล่ะ เพิ่นว่า ผมบอกว่าอย่าเฮ็ด
อืม
ยิงผีแหม เขาว่าซั้น
ยิงผี
ยิงผี
ยิงผีจั่งใดพ่อ
เออ
ผมก็เลยหมดแนวเว้าว่ายิงเขาแหมว่าซั้น
เออ
อืม
ยิงผี
เออ
อ่าเพิ่นเห็นผีคือกัน
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิมีตาทิพย์เนาะ
อืม อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
พ่อก็ยังมาเห็นอีก
ครับ
คุณแม่นี่เพิ่นเสียแล้วบ่พ่อ
เสียแล้ว
อื
อืม
มันจั่งได้ว่าได้อยู่ผู้เดียวเนี่ย
ม
ครับ อืม
ได้อยู่ผู้เดียวลูกเต้าไปไสเบิดค่ะ
ลูกเต้าเขาก็ไปเฮ็ดงาน
อ๋อ เพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นไป
อืม
ผู้หนึ่งก็
หาเงิน
ลูกชายก็มาเสียไปหว่างใดนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
อ๋อ
มัน
อืม
บ่ฟังความก็ลื่นก็เป็นไป
อืม ครับเนาะ อืม ตามบุญตามกรรมของเขาเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ พ่
ครับ
อืม
อย่างบ่ค่อยได้บ่ค่ะ โอ้ ขออนุญาตถ่ายได้บ่
อืม อันนี้อ่า
ค่ะขาพ่อบ่ค่อยดีเนาะค่ะ
ก็ส่วน อ่าขาเพิ่นบ่ดีปานใดดอกครับ
ครับ
ค่ะขาบ่ค่อยดีค่ะ
FC ครับอืม
ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เออเพิ่นเออ เป็นคนพิการเนาะครับเนาะอา
ขาเพิ่นบ่ค่อยดีอ๋อ เพิ่นอยากพิการแห
เนาะ
อืม
น่
โทษขออภัยนะครับ
ๆๆ
ขอโทษขออภัยเพิ่นก็เลยไปยากมายากกว่าเก่า
อืม ครับ
อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ ทีมงานก็เที่ยวมาส่องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
เป็นกำลังใจให้คุณ
อืม
เห็นบ่ไหวนะเพิ่
พ่อเด้อ
อืม
นมา
ครับ อืม
จักเพิ่น
อืม
นั่นจั่งใดดอกเพิ่นนั่งมา
อืม ครับอืม
ถูก
อืม
อืม
มาเยี่ยมยามพร้อมแล้วค่ะพ่อ
จิตแก่ใจของเพิ่นจั่งใดดอก
ครับ อืม อันนี้ก็จิตใจทั้ง
ค่ะ
FC เพิ่นก็เข้ามาเนาะครับเนาะอ้าว
ครับ